ในแต่ละวันจะทำงานหน้าจอคอมหนักมากเลยค่ะ เรียกว่ามากกว่า 8 ชั่วโมงเลยนะคะ และจากหน้าจอคอมก็มาหน้าจอมือถือก็เป็นอยู่อย่างนี้ค่ะ เรียกว่ามากกว่า 8-12 ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะทำให้สายตาเราใช้งานหนักมากค่ะจำเป็นเลยต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็ได้ D-Contact X ตัวนี้แหละค่ะ ในการดูแลนะคะ ปกติก็จะทานวันละ1เม็ดค่ะ และทุกครั้งนะคะ ที่มีอาการรู้สึกว่าแสบตาหรือว่าปวดตาหนักมากเวลาจ้องหน้าจอคอมนะคะจะรู้สึกแบบว่าตาหยีเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรา จ้องไปที่แสงคอมพิวเตอร์นะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าตานี้พุ่งเข้ากับสายตามาก โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนะคะ D-Contact X นี่ค่ะ เป็นสารอาหารจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีสารอาหารหลายตัวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการ บำรุงดูแลสายตานะคะ D-Contact X นะคะจะมี3แผงแบบนี้นะคะ1แผงก็จะมี10 เม็ดค่ะนะคะ ในกล่องนี้นะคะ1กล่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ ก็ทานได้ 30 วันเลยนะคะคุณเองก็จะแกะทานแบบนี้ค่ะ วิธีการก็ง่ายพกพาก็สะดวกนะคะ นี่ค่ะเม็ดลักษณะเม็ดของ D-Contact X จะเป็นแบบเม็ดสีส้มๆแบบนี้นะคะ เม็ดเล็กมากค่ะเพื่อนๆ เม็ดไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ เม็ดเล็กนิดเดียวค่ะนะคะ ก็ทานง่ายๆแค่นี้เองค่ะนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ จากอาการที่มีอาการแสบตาแล้วก็ตาเขาเรียกว่า จ้องแสงสู้แสงไม่ได้นะคะตาหยีนะคะ เวลามองจ้องคอมอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความรู้สึกว่าตาหยีเลยนะคะ โดยเฉพาะเราทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดนะคะ หรือมือถือตลอดไม่ว่าจะไทย TikTok นะคะ ก็ตัวช่วยเลยค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ D-Contact ค่ะ D-Contact มีสารอาหารจากสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะ ที่มีลูทีนซีแซนทีนนะคะ ยังมีสารอาหารจากตระกูลบิวเบอรี่บลูเบอรี่ด้วยนะคะ อยู่ในนี้มีทั้งบลูเบอรี่นะคะบิวเบอรี่แคนเบอรี่นะคะ ซึ่งล้วนจะดูแลสายตาได้ดีมากๆนะคะ แล้วยังมีแคโรทีนอยด์นะคะ จากสารสกัดจาก แครอทค่ะนะคะ แล้วยังมีสารสกัดจากใบบัวบกอีกนะคะเพื่อนๆนะคะ วิตามิน A ก็มีค่ะ เรียกว่าการดูแลสายตานี่เหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีการใช้มายาวนานมากกว่า 13 ปีแล้วนะคะ ก็จึงอยากให้นะคะท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะ ก็แนะนำให้ทานเลยค่ะ D-Contact X นะคะ
สั่งทานง่ายๆ จิ้มที่ตะกร้าเลยค่ะ